สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง YouTube ทุกผู้ทุกคน วันนี้พาพี่น้องมาชมวิวครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งทางด่วนลำตะคองขาเข้ากรุงเทพพี่น้อง จากสีคิ้ว เข้าปากช่องครับผม มาพาพี่น้องเบิ่งวิวขาเข้าครับผม มาเบิ่งวิวขาเข้าฝั่งเขื่อนลำตะคองอยู่ขวามือ ขาเข้ากรุงเทพพี่น้อง สุคนครับผม พี่น้องเห็นบ่ครับลำตะคอง ลำตะคองอยู่ขวามือน้ำเต็มอยู่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ก็เมษาแล้ว พฤษภาแล้วครับผม นี่ก็เดือนพฤษภาแล้วน้ำยังเต็มไปเลย เก็บน้ำไว้รับหน้าแล้งนี่พี่น้องวิวตรงนี้จะเห็นทางด่วนลำตะคอง ข้างบนด้วยครับผม เห็นถนนเลยแหละ ไม่รู้ว่าเมื่อใดที่ได้เปิด ให้เราขึ้นไปใช้งานครับผม ลำตะคองฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ขาเข้ากทม มุมนี้ก็จะสวยไปอีกแบบนึงครับผม ขาเข้านี่ นี่เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะพามาเลาะถนนอีกแล้วครับผม พามาชมถนนพามาชมบรรยากาศ ชมวิวระหว่างการเดินทาง เคยใส่เคยเห็นก็จะเห็นมุมสวยๆมุมนี้ครับผม นี่พี่น้องเห็นไหมครับผม ขวามือจะเป็นเขื่อนลำตะคองคุณน้ำใส แก้ว พี่น้อง ใช่ป่ะพี่น้องเห็นไหมครับผม กับทางด่วน ที่สวยที่สุดในประเทศไทย วิ่งเลาะเขายายเที่ยง วิ่งเลาะเขื่อนลำตะคอง ทำเสร็จมานานแล้วแต่ยังไม่เปิดใช้บริการ เราจะได้ใช้บริการเฉพาะช่วงเทศกาล พี่น้องเอ้ย ต้นไม้ต้นไหลช่วงนี้ก็บ่ค่อยเขียวปานใดครับผมหน้าร้อน ไม้ข้างทางก็สิอาจสิดูแห้งๆสักหน่อย นี่พี่น้อง พี่น้องมารับชม ทางด่วนลำตะคองด้วยกัน ฝั่งขาเข้ากทมเด้อพี่น้องเด้อโคราช เข้ากทมฝั่งนี้เป็นฝั่งขาเข้าจะเห็นวิว ทางด่วนเต็มๆครับผม เห็นถนนทางด่วนลำตะคองเต็มๆเลย แล้วเราวิ่งอยู่เลนปกตินี่พี่น้องโค้งกันไปบน พี่น้อง สุดสายตา เป็นสิ่งก็สิแล่นอยู่ข้างล่างครับผม ก็จะถ่ายวิวถนน ข้างบนให้พี่น้องเบิ่ง สวยงามตามท้องเรื่อง กับบรรยากาศ ทางด่วนลำตะคองครับผม พาพี่น้องมา เลาะนำกันครับผมมื้อนี้ พี่น้องเขื่อนลำตะคองอยู่ขวามือ เป็นทาง ยกระดับ ที่สวยที่สุดแหละพี่น้องเอ้ยผมว่า งามมีดี งามที่สุดในประเทศไทยแหละคันได้วิ่งข้างบนนะวิวข้างล่าง ยังจะดูดีครับผม ถ้ามาหน้าหนาวนะมีหมอกแดโอ้ยสุดยอดเลย ขับรถกินลมชมวิวนะคันได้เปิดใช้บริการแล้วแต่ไม่รู้ว่า ค่าบัตรจะเท่าไหร่ ค่าทางด่วนจะเท่าไหร่ กับบรรยากาศข้างทาง ไก่ย่างส้มตำลาบก้อย
ลาบก้อย
มีลาบก้อย
ลาบก้อยซอย
มีปลาเนื้ออ่อน ให้เรากินใครมาเหนื่อยๆหิวข้าวก็แวะ กินแวะรับประทานได้เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวกับน้ำก็มีแหล่งท่องเที่ยว ทางด่วนลำตะคอง มอเตอร์เวย์สายอีสานครับผม ข้าวกับน้ำ ให้กินลาบลาวอาหารอีสานไปแล้ว อยู่ใต้ทางด่วนกับสิลมเย็นแน่ครับผม อยู่ข้างล่างนี่บ่ฮ้อนครับ แดดบ่มีเลย นี่ก็ผ่าน เขื่อนมาแล้วครับผม ทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็นค่ายทหาร ถ่ายพี่น้องเบิ่งจนสุดเด้อครับเด้อ FC ได้เบิ่งฝั่งขาเข้ามั่ง เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งก็เคยเสนอไปแล้วครับฝั่งขาออก แต่มื้อนี้มาเสนอฝั่งขาเข้า อีกมุม อีกด้าน อีกฝั่งของถนนครับผม ของทางด่วน ก็เก็บภาพบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน ครับ วิวสวยๆ นี่ครับผม ซ้ายมือนี่เป็นค่ายทหาร กองพันสุนัขทหาร ตรงนี้ สวยงามครับผม เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะกลับมาลุยงานอีกแล้ว หลังจากไปอยู่กับแมคโครรถดั้มเป็นเดือนครับผม แต่ก่อนสงกรานต์ จนหลังสงกรานต์ จนขึ้นเดือนใหม่พฤษภาครับผม นี่ก็ได้โอกาสผ่านทางเขื่อนลำตะคอง มีโอกาสนำเสนอให้พี่น้อง ถ่ายภาพวิวสวยๆ ฝั่งขาเข้ามาให้พี่น้องได้รับชมได้เบิ่งกันอีกรอบอีกเทื่อนึงครับผม ฝากช่องน้อยๆ นำแหน่เด้อพี่น้อง เข้ามาเห็นแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะนำแหน่ครับผม มาเป็นพี่น้องร่วมช่องเดียวกันครับผม มีหยังก็มาเว้ามาจามาคุยกันได้ครับ อย่าลืมกดติดตามให้นำ กดกระดิ่งพร้อม จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ก่อนหมู่พี่น้องเอ้ย จะได้เห็นเด้งปิ้งขึ้นละพี่น้อง ฝากนำแน่ครับ ผู้เปิดเข้ามาเบิ่งช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งใหม่กะอย่าลืมเด้อ ซับตะไคร้ให้ด้วย ซับ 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 อย่างเดียว นี่ก็ใกล้สิสุดแล้วครับผม ใกล้สิโค้งออกแล้ว นี่เป็นยกระดับลอยฟ้าเลยพี่น้อง หลายกิโลอยู่ครับผม นี่มาฮอดนี่เขาก็สิโค้งออกไปพุ้น ออกไปทางขวามือ ทางซ้ายนี่ก็เป็นทางเส้นเก่า แล้วอีกทางเส้นนี้ก็เส้นบายพาสครับผม ตรงนี้เส้นนี้เป็นเส้นบายพาส โค้งออกทางขวาไป อันนี้เป็นขาเข้า ขาเข้ากรุงเทพฯ นี่เราโค้งไปแล้วนะครับ เอ้ย โค้งขวาไปแล้ว หลบกันแล้ว โค้งขวาไปแล้วพี่น้อง พู้น นี่รถก็สิหลายเป็นปกติครับผม รถเยอะมากวันนี้ ขุดไปได้แล้ว แล้วเกาะกลางนี่ก็จะเป็นต้นขี้เหล็กครับผม ต้นขี้เหล็กกินแล้วอร่อย นี่ สระบุรี กรุงเทพ กม. ที่ 73 เลี้ยวซ้ายบ้านบ่อทอง บ้านหนองจาน นี่พี่น้อง ตกทางด่วนมาเรียบร้อย ฝากดีด้วยครับเด้อ เข้ามาแล้วก็มากดไลค์ ใช่ กดแชร์ สับตะไคร้ให้ช่องน้อยๆ เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะนำด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ